สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศี กุมธาตุลมนะคะ อดีตปัจจุบันอนาคตค่ะ วางแผนกันค่ะ ภาพรวมของเพื่อนๆชาวราศีกุมธาตุลมนะคะ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ อดีตค่ะ เพื่อนๆชาวราศีกุมธาตุลมได้เรียนรู้อะไรบ้างนะคะ อดีตค่ะ ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ค่ะ วาง สำรับไพ่ให้ ครบ ก่อนนะคะ The Magician นะคะ ปาฏิหาริย์จะปรากฏนะ ก็ต้องลงมือทำนะคะ การเปลี่ยนแปลง จากประสบการณ์ ความคิด เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ ในอดีตนี้ตนเองนี่ก็ได้นะตนเองเลยค่ะ ได้ กระตุ้นให้ตนเองนะ ใครเชียร์เราไม่เท่ากับตัวเราเองเชียร์เราให้ ลุกขึ้นนะคะมีความหวังมีกำลังใจนะคะ นะ การริเริ่มด้วยประสบการณ์ ความคิดเปลี่ยนนะคะ คิดมากคิดเยอะนะคะคิดอดีตที่จบไปแล้วคิดกับอนาคตเออคิดกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึงนั้นอย่ากระนั้นเลยนะคะ อย่าไปคิดเลยค่ะ เริ่มใหม่ค่ะเริ่มแล้วก็ตนเองนี่ก็ได้รับยกย่องนะคะ มีความสุขความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ มี ภาระ ผูกพันนะคะ ก็ได้เริ่มต้นใหม่นะ อันนี้ก็กิจกรรม กรรมะ ปัจจุบันกรรมของตนเองในอดีตนั้นก็ได้ เกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้เป็นหัวหน้า ได้รับผิดชอบ กับการเริ่มต้นใหม่นะคะต่อสู้มาหนักเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันบุกไปข้างหน้า นะตัวเองเลยนะ อสุรินราหูนี่นะ ก็ได้พบกับ ตัวตนของตนเองนะคะที่ได้รับผิดชอบนะมีประสบการณ์ ชีวิต เกิดการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะกระตุ้นเชียร์ให้ตนเองได้ พบกับความสำเร็จนะชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะอันนี้ก็ ตนเอง กับญาติมิตรพี่น้อง กับความสุขความรุ่งเรืองนี่ก็ได้ เป็นตัวของตนเองนะมุ่งมั่นฝ่าฟันไปนะอนาคต ยังมาไม่ถึงนะคะ อยู่กับอดีต ที่แก้ไข ปัญหาได้นะคะ ได้พบกับ ความวางเฉยอุเบกขาแล้วค่ะ มุ่งมั่นไปที่ การเริ่มต้นใหม่ ได้เกี่ยวข้องกับ ญาติมิตรนะพ่อแม่พี่น้องนะผูกพันกัน ตนเองนะก็ได้ มีความเข้มแข็งนะความรู้ความสามารถ ที่จะนำพา ความสุขสงบความรุ่งเรืองต่อไปค่ะยังวางแผนต่อไปค่ะ กับพลังความคิด ที่จะมุ่งมั่นฝ่าฟันไปนะคะเป็น ผู้นำที่ดีค่ะ อันนี้ก็ในอดีตที่ผ่านไปก็ได้พบรัก กับคนไกลนะคะ แต่ก็ เป็นเพียงเพื่อนเก่านะคะ Humility เข้าใจเพื่อนมนุษย์นะคะยังไม่เท่าเรารู้จักตัวเราของตนเองค่ะ ปัจจัยสี่พร้อมแล้วที่เหลือก็คือกำไรชีวิตค่ะ เข้าใจตนเองมากยิ่งขึ้นค่ะ มุ่งมั่นต่อไปสู่ปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันนะคะ อ่าก็เกิดการนำลาภผลนะคะการเงินนะ มา เกิดการ ที่ต้อง สร้างความมั่นคงนะคะ การเงินนี้ก็ เก็บออมเก็บกอดไว้เหนียวแน่นนะคะ นะ ลาภผลการเงินที่ได้มั่นคง ตนเองนะคะ นำไปเกี่ยวข้องกับ หลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ รู้จักเก็บออมนะคะ เพื่อ หุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามคนรักคู่ครองนะคะ เกี่ยวข้องกับ หลักแหล่งนะ ที่อยู่อาศัยค่ะนะนำลาภผลการเงิน ที่ได้นี้ มันเพียรเก็บออมนะคะมีเข้ามาเล็กๆผสมน้อยอีก ก็ หมุนต่อไปค่ะเป็นเงินหมุนนะคะพอได้หลุนนะเพื่อความมั่นคง กับ หลักแหล่งนะคะความสุขความรุ่งเรืองอันนี้การงานไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะอันนี้ก็นำการเงินรายได้แบ่งปันไปเกี่ยวข้องกับหลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะนะก็เกิดการโยกย้าย เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะตนเองก็ได้พบกับ กิจกรรมกรรมะนะปัจจุบันกรรมด้วยการเก็บออมการเงินรายได้ ที่มีนะให้มั่นคงนะคะก็ จะได้ เกิดความมั่นคงของความเป็นอยู่ นะร่วมกันกับ หุ้นส่วนคู่ค้านะคนรักคู่ครองค่ะ นะเกี่ยวข้องกับ การเงินนะคะลาภผลที่มี เกี่ยวข้องกับหลักแหล่งที่อยู่อาศัย ที่ทำกินนะคะ แล้วก็ วิตกกังวลนะก็ มุ่ง หานะคุณพระศรีรัตนตรัยนะก็ทำให้คลายความ กังวลได้นะคะ กับการจับจ่ายใช้สอยใน ครัวเรือนนะคะ พี่เซนนะคะอยู่กับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดนะคะเพชรเซน เปิดเผยตัวตนออกมาแล้ว อนาคตค่ะ การเงินนะคะที่มีมั่นคงแล้วนะคะ ก็ได้อยู่เบื้องหลังคอยบริหารจัดการ การเงินนะคะมั่นคงเกี่ยวข้องกับการเงินค่ะ ขยันหาเงินก็ได้เงินนะภายใต้ฟ้าลิขิตไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้นะเป็นเพราะผลบุญทำกรรมเก่านะคะ เรามีเผ่าพันธุ์กรรมเป็นของตัวเราเองขยันต่อไปอ่ะขยันหาเงินได้เงินจากงานบุญงานกุศล งานรับราชการงานนี้ก็ได้ทำจนวัยเกษียณขยันหางานก็มีงานพิเศษเข้ามานะคะงานนี้ก็ work from home ได้ทำการงานอนุรักษ์นะคะ ยินดีรับใช้กับงานบริการนะคะมีงานพิเศษเข้ามา ตนเองก็ไป เกี่ยวข้องกับ ศาสตร์วิชาเก่าแก่โบราณนะก็จะได้เริ่มต้น มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะด้วยสติปัญญาอันนี้มีโอกาสได้เป็น ยูทูบเบอร์นะคะเป็นโหราจารย์นะเป็นหมอดูทำได้ค่ะนะ เกี่ยวข้องกับการเงินค่ะอันนี้ก็จะมีเกณฑ์ธุรกิจเล็กๆของตนเองปิดทองหลังพระค่ะเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เครื่องจักรยนต์กลไกค่ะ งานรับราช งานรับราชการไม่ต้องเป็นกังวลนะคะกรรมอาชีพนะผลบุญธรรมกรรมแต่งทำดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอน รวยค่ะ การเงินมั่นคง ได้ลาภ ต่อยอดออกไปนะขยันหางานมีงานใหม่พิเศษเข้ามาค่ะ จะมี รายได้พิเศษเพิ่มเติม มันถือพิ อ่ามันเพียรถือศีลปฏิบัติธรรมนะคะก็จะได้พบกับ ทำความดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอนขยันนะคะ ตนเองก็จะ ได้พบกับ การได้พบกับความหวังใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็ จะมีเกณฑ์โยกย้ายบ้านนะคะ หลักแหล่งที่อยู่อาศัย สบายมากขึ้นค่ะ มีความหวังมีกำลังใจแล้วค่ะ โกรค่ะเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วค่ะ ความเป็นผู้ใหญ่นะก็คือการได้รับผิดและรับชอบค่ะ ทำความดีแล้วย่อมได้ดีนะคะถึงเวลาสิ้นสุดการรอคอยนะกรรมะ ไปเกี่ยวข้องกับเลือดลมแข็งขันขยันนะคะตนเองนะคะคือผู้สนับสนุนกระตุ้นเป็นกองเชียร์ ของ การเปลี่ยนแปลงนะการยกย้ายเปลี่ยนแปลงค่ะ